<laughs> ตอนยาวก็ต้องจะเต็งจะมือจะนังรวมนะ 45 หัดทำอยู่ดอน 50
กี่รอบอะแม่ กี่รอบ
จะได้นับอันไหนกี่รอบ
นั่นน่ะมาแล้วก็กลับไปคืนบ่
ก็ทำกลับไปกลับมาอย่างนี้แหละ
เอากี่ 45
มันจะมาที่ใบ มันไม่ถึง 25 ยี่มาพีใบนองปรำตมอด ฉันจะ